ปลา
มีปลาดูปลาก่อน โอ้โหมีปลาด้วย เห็น เห็น นู่นนู่นหนูดูปลาอยู่ข้างบนเห็นปลาข้างบนไหม เห็นปลาเปล่า เห็นไหม เห็นปลาไหมปลาอยู่ข้างบนหัวเรา เห็นเปล่า
ถ่ายไหม
เห็นไหม
แล้วมันขุ่น
อืม
เรื่องมันจะมันมั่ววิ่นไหม
เดี๋ยว
โอ้ย
เอ๊ะ
หนูชอบบอกว่าถ่ายรูปให้หนูหน่อยแม่
ปลาใหญ่
ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
เอา
มีปลาตัวใหญ่ด้วยเห็นไหม
อะ โอ้ เออหนูด้วย
ป๊าป้าบังหนูทำไมล่ะ
ป้าป้าบังทำไมถ้าถ่ายยากกับหนูด้วยนะ
เอาไหม
อ่ะ มาเลยมีคนถ่ายรูปให้เราด้วย
หนึ่งสองสาม เนื้อเนื้อเออ น้ำมันแต่เช้าอ่ะ เออแชร์ตรงเนี้ย
โลย่า
ครับ ดูปลาในลูกเห็นไหมเห็นปลาอยู่ข้างบนด้วย
ไหน
ไหนมาเยี่ยมกับปลา
เออ
ปลาอยู่ข้างบนหัวเลย
หนึ่งสอง
ไหน
นู่นไง
เนื้อเนื้อ
เนี่ย หาแม่เนี่ย
มองได้
มองแต่สาวมา มานะ
ไปเด้อ
มานะ ถ่ายอย่างนี้เลย
ไม่เอา
เอา
เก็บ ไม่ได้ใส่ทองให้
ไปเร็วทีนี้แป๊บนึง อยู่บ้านหมดเลยทอง เรามาทุกคนกระเป๋าลืม
เนี่ยยังไงนะเนี่ย ไม่มีปลา
ตรงนี้ก็มีลูกนี้ก็มี
ไม่ฟังไหมอ่ะ
ไม่มีปลาเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไงอย่างนี้ทำนะ
นี่ไงปลาเห็นไหมปลาอยู่ตรงนี้เต็มเลย
ไหน
เนี่ยเนี่ย เห็นไหม
เห็น
ไม่มีปลาใหญ่เลย ปลาใหญ่ตายหมด
ไม่ไง
ไหน
น่ะ
ปลาใหญ่เลยเหรอ
ปลาใหญ่
โอเค
มันจังเลยอ่ะ มีปลาไหม
มันไหลวะ ไม่มีป่าเลย
นี่
มา
ว้าวดูนี่
คงจะไม่ได้เที่ยวข้าวเด็กนะเนี่ย
ไหน
นี่ไง เห็นไหมลูก
ผู้เดียวอะไรอยู่ผู้เดียวฮะ
เห็นไหม
โอ้ก็กลัว
อ๋อกลัวเหรอ
กลัว
มามา มาตามมา
อันนี้ชอบรักสันโดษนะอยู่คนเดียว
มาเร็วเร็ว
มันมือใครบ้างรอบสัน
อ่าสว่าง มาดูตรงนี้
ไหนไม่สวยหรอก ไม่มีโทรศัพท์ไหม
เอาดูดิ ดูสินะ
นี่
เห็นปลาไหม
พ่อหนูไหน
เดี๋ยวยุ่งเป็น
นี่ไง
นี่
อืม
เวลาเขาจะทำ
ว้า
ป่าเยอะสบาย
แม่บอกหนูไหน
ว่าไปไหน
มันคือโตอ่ะก็ว่า มันบ่ปัง
มีปลาไหมไม่บอก
มันไม่ได้ปลาใหญ่อ่ะ
ไหน ไหนปลาใหญ่